คือวันนี้ถือว่าคปทได้มาเยี่ยมพวกเรานะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยคุยกันหรือไม่เคยเจอกันอย่างเป็นทางการแต่เราต่างฝ่ายต่างทำงานบังเอิญการทำงานของคปทรวมทั้งการทำงานของพรรคไทยภักดีเราอยู่บนหลักการที่สอดคล้องกันนั่นคือหลักการของหลักนิติรัฐนิติธรรมและเพื่อความถูกต้องและบังเอิญปัญหาประเทศขณะนี้กำลังเผชิญปัญหาของนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่ที่มันสร้างความอึดอัดใจให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นการทำลายหลักกฎหมายของประเทศอย่างที่สังคมรับไม่ได้ต่างฝ่ายต่างต่อสู้ครับไทยภักดีเราก็ต่อสู้บนฐานที่เราได้ข้อมูลมา แล้วพี่น้องคปทก็ต่อสู้บนฐานที่คปทสู้ไป แล้วจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเราก็มาเจอกันก็คือมาเจอกันบนพื้นฐานที่เราทุกคนทุกฝ่ายเราจะทำเพื่อประเทศ เราไม่สนใจว่าใครจะสีอะไรจะไม่มีคำว่าสีเหลืองสีแดงสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมหลักกฎหมายหลักที่ถูกต้องของประเทศนี่คือข้อที่หนึ่งที่เรา เห็นพ้องร่วมมือกันในการที่จะต่อสู้กับแนวคิดของกระทรวงยุติธรรมที่สร้างความอัปยศให้กับกระบวนการยุติธรรม